พระมหาศิลาสิริจันโทจะดับเทียนชัยนะครับ คณะปี่พาทย์ครับ
ถือไลฟ์เลยก็ได้นะครับ
ฮะ โอเค
เหรียญทองคำรุ่นนี้จัดสร้างเพียงแค่3เหรียญนะครับ ตอกเลข1เลข8แล้วก็เลข9ซึ่งแต่ละเหรียญเนี่ยจะถูกเกจิอาจารย์นะครับในวันนี้ทั้งหมดเช่นหลวงปู่ศิลา ท่านได้เมตตาอาจารย์ให้หลวงปู่บุญวัดทุ่งเหียงอาจารย์ให้นะครับแล้วก็อาจารย์ประสูติวัดในเตาอาจารย์ให้ปิดท้ายด้วยอาจารย์หนูอาจารย์ให้1เหรียญจารย์ทั้งหมด4เขาเรียกว่าพุทธคุณเข้มขลังเลย3 เกจิกับ1คฤหัสถ์ผู้เข้มขลังนะครับทั้งหมด3เหรียญ
อื ม
ผมไม่รู้ว่าเลขอะไรนะครับให้พี่ปิ่นกับน้องวินเป่ายิงฉุบใครได้จับก่อน
อุ้ย
นะ
นี่เรา
พี่ปิ่นได้จับก่อนถ้าไม่รู้จริงๆครับ
อันนี้ค่ะ
พี่เป็นคนเลือกเอง
อันนี้
น้องวินจับครับ
เปิดเลยเลขอะไร
ที่เหลือของ
มาพี่เปิดเลยเดี๋ยวผมจับโทรศัพท์ไลฟ์ให้
อ่ะ
ครับชัดเจนให้แก่เลยใช่ไหมครับ
นี่ดีกว่า
จะบอกว่าหลวงปู่บุญวัดทุ่งเหียงให้
นี่กำลังลุ้นทองคำนะครับมี3เหรียญ1 8แล้วก็9นะครับ
กลัวเกษาหลุด
มาลุ้นกันครับพี่ได้เลขอะไรนะครับ
เลข9ครับ
โอ้
หน้าเหรียญจะเป็นหลวงปู่ศิลาจารย์นะครับแล้วก็ อาจารย์ประสูตินะครับจะจารย์ตรงสังคติให้เอ้ยไม่ใช่จะจารย์ตรงไหล่ให้อาจารย์หนูจารย์ตรงอังสะนะครับหลวงปู่บุญวัดทุ่งเหียงจารย์ด้านหลังนะครับ
เลข 9นะครับเลข9นะครับยินดีด้วยนะครับ
แกเหรอ ได้เลย
ท่านต่อไปนะครับ
น้องวินเหรอ ไม่เอาไม่อยากแก่
ก็อันนี้นะคะยินดีกับลูกค้าของปิ่นด้วยนะ
ไปลุ้นกับป้าไปลุ้นกับป้าไปลุ้นกับป้า
ครับได้เลข9นะครับได้เลข 9
ใครได้เลข 9ครับเลข9ครับเลข9นะครับ
เลข9นะครับสาธุครับ
โคตรเฮงเลยครับ
สาธุนะคะเลยๆปังๆ
ครับบารมีปู่คุ้มครอง สวยวันสวยคืน
สวยวันสวยคืน
9 3ตัวยังไม่คุยเลย
โอ้ พี่ปิ่นรายการจองพี่ปิ่นบานเลยอ่ะรอแป๊บได้ไหมพี่
เอายกลังไปแจกเลย
เดี๋ยวยกลังก่อนเดี๋ยวใส่
เดี๋ยวจะเอายกลัง
เอายกลังไปแจกก่อนเลยพี่บิน
ไลฟ์ค่ะ
อยู่ที่เสียโบ๊ทครับ
โอเค
เสียโบ๊ทครับยกลังของพี่ปิ่น
เขาเลยรู้เลยว่ายอดพี่เยอะเขาเลยรู้เลยว่ายอดพี่เยอะ
พี่ต๊อบไอ้พี่ต้าอันนี้เจ้าวาดหนึ่งลังนะถวายนะครับ
แม่จ๋า
คุณสันลาดพร้าวนะคะ
ถวายเจ้าวาดหนึ่งลังเอา
พี่ชันเอาของเอายอด
พระเหลือไม่ถึง200แล้ว
ยอดลังให้พี่ปิ่นนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจบไลฟ์สดแค่นี้เนาะก็
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้เห็นเลยเนาะว่ามีทองคำเนี่ยก็มีการเป่ายิงฉุบแล้วจับหยิบขึ้น
พามากินเยาวราชบอกจะกินแม่ลาปลาเผา ฮะ